เมื่อวานก็มีน้องนะคะได้ถามพี่ฝนฝนเนี่ยโอ้พี่ฝนฝนคะหนูขอวิธีหน่อยได้ไหมคะหนูเรียนออนไลน์ตอนนี้หนูเบื่อแล้วหนูก็เครียดมากเลยค่ะวันนี้นะคะพี่ฝนฝนเนี่ยก็เลยจะมาบอกวิธีเรียนออนไลน์ยังไงไม่ให้เบื่อไม่ให้เครียดพร้อมเคล็ดลับในการจำด้วยนะพรุ่งนี้นะคะน้องๆเราตื่นเช้ามาเนี่ยเรากินมื้อเช้าก่อนเลยนะแล้วมื้อเช้าที่พี่ฝนจะแนะนำเนี่ยก็คือขนมปังโฮลวีตค่ะจะ1แผ่น2แผ่นก็ได้นะคะแล้วก็ไข่ดาวโยเกิร์ตสักถ้วยนะใครเป็นตกขาวโยเกิร์ตช่วยได้นะคะอันนี้ก็จะดีต่อสุขภาพด้วยนะตอนเช้าๆเราก็จะกินอะไรเบาๆรองท้องไปนะคะแล้วก็พอเรียนจบทุกๆ1วิชาเนี่ยพี่ฝนฝนแนะนำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาค่ะลุกขึ้นมากินน้ำแกว่งแขนยกขาสควอตหรืออะไรก็ได้นะคะขอแค่5นาทีพอ แล้วเราก็ค่อยกลับมานั่งเล่นเกมหรือว่าจะไถ TikTok จะดู YouTube อะไรก็ได้ระหว่างรอเรียนนะคะเพราะว่าอะไรก็เพราะว่าตอนที่เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนตอนที่เราเรียนพักจบ1วิชาปุ๊บเราก็จะขอคุณครูไปเข้าห้องน้ำกันใช่ไหมนั่นแหละร่างกายเราก็ได้มีการขยับเราก็ได้เดินออกมาข้างนอกห้องเดินสูดอากาศเดินมองห้องอื่นว่าเขาเรียนอะไรกันอยู่เดินชมนกชมไม้กันไปแล้วถ้าเป็นเด็กมัธยมเนี่ยเราก็จะเดินเปลี่ยนห้องเรียนเดินกันสนุกสนานเลยมองรุ่นพี่มองดาวโรงเรียนมองคนหล่อคนสวยแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้เราไม่เบื่อแต่ว่าตอนนี้เราเรียนอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ได้ทำอะไรใช่ป่ะเราก็จ้องแต่หน้าจอคอมจ้องแต่มือถือมองไปก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมๆมันก็น่าเบื่อมันก็เลยทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียด แล้วก็ตอนเช้าๆนะคะ เราเนี่ยไม่ควรจะทานขนมนะขนมเค้กของหวานพวกนี้เรางดเลยก็ได้นะคะเพราะว่าพอเราทานไปใช่ป่ะมันจะทำให้น้ำตาลเราสูงเราจะมีความสุขแป๊บเดียวพอน้ำตาลตกเท่านั้นแหละเราก็จะเครียดหงุดหงิดเรียนไม่รู้เรื่องตอนกลางวันนะคะตอนกลางวันพี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยกินข้าวข้าวกล้องข้าวขาวไม่ใช่ข้าวขาวนะข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่เราไม่ควรกินข้าวขาวหรือว่าขนมปังขาวนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เราหิวเร็วแต่ถ้าเรากินพวกข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่พวกนี้มันจะหนักท้องแล้วมันก็จะทำให้เราอิ่มนานกินไม่ต้องเยอะนะ1ทัพพีพอหรือ5ช้อน5ช้อนกินข้าวเราแค่นั้นก็พอนะคะเพราะว่าถ้าเรากินเยอะใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะง่วงตอนบ่ายแล้วเราก็กินนมอย่าลืมกินนมนะตอนเช้าพี่ฝนก็ลืมบอกให้เรากินนมด้วยนะเช้ากินนมกลางวันกินนมนะคะแล้วก็ตอนกลางวันใช่ป่ะพอเรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ตุนขนมไว้ได้เลยค่ะขนมที่พี่ฝนจะแนะนำก็เหมือนเดิมนะคะดาร์กช็อกโกแลตอันนี้กินดีนะดีกว่าขนมแบบขนมกรอบๆหรือว่าขนมหวานๆอะไรอย่างเงี้ยพวกนั้นมันทำให้เราเคี้ยวเพลินไงแต่พอสักพักเราก็จะรู้สึกเครียดต่อแต่ว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยกินแล้วหายเครียดด้วยนะคะอีกอย่างนึงอยู่บ้านเราตุนขนมกินขนมได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ต้องแอบกินไงแต่ตอนที่เราอยู่โรงเรียนใช่ไหมตอนกลางวันเราซื้อขนมเสร็จเราก็ต้องมานั่งแอบกินแอบคุณครูพอเผลอปุ๊บเราก็แอบกินมีใครแอบกินขนมในห้องเรียนบ้างไหมคะอันนี้เป็นเรื่องปกตินะพี่ฝนก็ชอบนะรู้สึกแบบแอบแล้วมันอร่อยแต่ว่าอยู่บ้านนะเราก็ไม่ต้องแอบไงเราก็กินได้เลยนะสบายใจ หรือว่าถ้าใครเนี่ยกินขนมแล้วก็กลัวตัวเองจะอ้วนใช่ป่ะ ตอนนี้เราน้ำหนักขึ้นน้ำหนักเกินนะ พี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยกินถั่วนะคะ เรากินถั่วได้เลยนะวันละ1กำมือ หรือเราจะกินหมากฝรั่งก็ได้ เคี้ยวไงเราต้องเคี้ยวเพลินๆนะ ตอนเย็นนะคะ เราเรียนจบแล้วอะเราเรียนจบทุกวิชาพี่ฝนว่าน่าก็ไม่น่าจะเกินประมาณ4โมงหรอกมั้ง เพราะว่าลูกพี่ฝนเนี่ยเรียนจบก็คือ4โมงเย็นนะคะ พี่ฝนน่ะ ให้เวลาเราอะเล่นเกมเลย ผ่อนคลายเลย เราจะเล่นเกมดูหนังหรือว่า ดู YouTube ดูคลิปดูอะไรก็ได้อะที่เราชอบนะ1ชั่วโมง 1ชั่วโมงพอนะ อย่าติดใจนะ เราต้องตั้งเวลาเลย พอครบ1ชั่วโมงปุ๊บ เราลุกขึ้นมาออกกำลังกายเลยค่ะ ออกกำลังกายให้ได้ครึ่งชั่วโมงนะ กระโดดตบเดินไปเดินมา สควอตทำตามคลิปใน TikTok ก็ได้นะ นั่นแหละ ทำให้ได้ครึ่งชั่วโมงนะ แล้วจะดีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ย มันจะทำให้เราอะหลั่งสารเอนโดฟินอะสารเอนโดฟินคือสารแห่งความสุข จากที่เราเครียดใช่ป่ะ พอเราออกกำลังกายให้เหงื่อมันออกอะเราจะมีความสุขนะน้องๆ แล้วตอนกลางคืนเราก็จะนอนหลับดีด้วยนะคะ หรือว่าเราเนี่ยจะปลูกต้นไม้ทำกับข้าววาดรูป เล่นดนตรี ทำอะไรก็ได้ที่เราชอบอะใครที่แบบอยากเล่นดนตรีแล้วเล่นไม่เป็นเราก็เปิด YouTube เลยแล้วก็หัดเล่นตาม YouTube ก็ได้หรือว่าใครชอบวาดรูปเราก็แบ่งเวลาเปิด YouTube แล้วก็หัดวาดรูปก็ได้อันนี้ก็ช่วยได้นะทีนี้ตอนที่เราดูหนังเนี่ยพี่ฝนน่ะอยากจะบอกว่าเราอย่าดูหนังผีนะคะไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่ยิ่งตอนที่เราเครียดอ่ะเราไม่ควรดูหนังผีหนังฆาตกรรมข่าวไม่ดีทั้งหลายเลยเพราะว่าพวกเนี้ยมันไม่ได้ทำให้เราเพลินเลยนะมันจะทำให้เราเครียดจิตตกคิดมากให้เราไปดูหนังแบบพวกการ์ตูนวอลต์ดิสนีย์เหมือนพวกเอลซ่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องดูพวกนี้เราต้องเสพสิ่งที่มันแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจสิ่งที่มันสวยงามอ่ะเพราะอะไรก็เพราะว่าเราเครียดอยู่แล้วพอเราเครียดเราไปดูอะไรที่มันแบบน่ากลัวสยองขวัญหรือว่าข่าวฆาตกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งทำให้เราอ่ะรู้สึกอุ้ยทำไมโลกมันช่างโหดร้ายหดหู่มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้เราเครียดนะเราควรที่จะหาอะไรผ่อนคลายดูนะคะอย่าทำให้สมองหรือว่าความคิดเราอ่ะมันยิ่ง กดยิ่งเครียดนะอันนี้พี่ฝนพูดจริงๆนะเพราะว่าเวลาพี่ฝนเครียดๆใช่ป่ะพี่ฝนก็ดูแบบพวกข่าวฆาตกรรมข่าวอะไรอย่างเงี้ยโอ้เรายิ่งแบบดาวลงไปใหญ่เลยนะเทคนิคง่ายๆเลยนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยนะและเราสามารถมีความสุขได้ตลอดเลยอะคืออะไรรู้ไหมพี่ฝนเนี่ยใช้มาตลอดเลยนะคะนั่นก็คือเราควรจะมีความสุขกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราค่ะ พี่ฝนพูดจริงๆนะอย่างเช่น วันนี้แม่ทำกับข้าวอร่อยจังเราก็ต้องมีความสุขที่แม่เราทำกับข้าวให้เรากิน โอ้วันนี้แม่ทำกับข้าวอร่อยจังเลย แต่ถ้าวันไหนแม่ทำกับข้าวไม่อร่อย เราก็อย่าไปว่าแม่นะคะ เราก็ต้องคิดซะว่าสงสัยแม่คงอยากให้เราลดความอ้วนมั้ง วันนี้ก็เลยทำกับข้าวไม่อร่อย เห็นไหมทุกอย่างเราต้องคิดให้มีความสุขนะคะ และเราอ่ะก็จะไม่เครียด เราก็จะรู้สึกดี รู้สึกแบบว่า happy ถ้าใครที่แบบเครียดมากๆนะ เราต้องการหายตอนเนี้ยพี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยกินแตงโมค่ะ กินผลไม้ ผลไม้รสเปรี้ยว เอาแบบพวกตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายแหละสับปะรดก็ได้ สับปะรด สตรอเบอรี่ พวกนี้นะ จับปั่นเลยค่ะ กินน้ำปั่นอะแต่น้ำปั่นในที่นี้ไม่ใช่ชานมไข่มุกนะ อันนั้นยิ่งกินเดี๋ยวยิ่งเครียด กินแบบพวกน้ำผลไม้ปั่นอะเปรี้ยวๆอะกินของเปรี้ยวอะเป็นไหมพอเรากินของเปรี้ยวแล้วเราจะรู้สึกแบบ สดชื่นวืดขึ้นมาแบบสดชื่นอย่างนี้เลยนะ เคล็ดลับความจำทำยังไงให้จำได้ เรียนแล้วจำได้อะปกติเราเรียนเราอ่านหนังสือเราก็จำไม่ได้ใช่ปะพี่ฝนจะมาบอกเคล็ดลับทำยังไงให้จำได้นะคะ เคล็ดลับนี้ก็คือเราต้องจำทุกอย่างให้เป็นภาพค่ะ น้องๆเคยได้ยินคำว่า mind map ไหมคะ นั่นแหละถ้าเราจำทุกอย่างให้เป็นภาพอะเราจะจำได้นะ แต่ถ้าเราท่องจำใช่ป่ะ เราอ่านหนังสือแล้วเราก็ท่องท่องท่องไปเหอะแบบท่องไปอะท่องเป็นนกแก้วนกขุนทองอะ ท่องยังไงเราก็จำไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าเราจำให้เป็นภาพอะเหมือนตอนเด็กๆอะตอนเด็กๆที่คุณแม่สอนเราอะว่าเนี่ยคือกอไก่นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแม่เขียนแบบเนี้ย เขียนแบบเนี้ย แล้วให้เราอ่านเนี่ยกอไก่อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เราก็คงจำไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่คุณแม่จะสอนเราก็คืออะไร เอาภาพไก่อะมาให้เราดู แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือไก่ เนี่ยคือไข่ นี่คือต้นไม้ ตอนเด็กๆอ่ะคุณครูคุณแม่อนุบาลอ่ะยังไม่ได้เอาตัวหนังสืออ่ะมาให้เราจำเลย จะจำเป็นภาพ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราอ่านหนังสืออ่ะเราต้องจำทุกอย่างให้เป็นภาพ เหมือนเวลาที่เราอ่านการ์ตูนอ่ะทำไมเราอ่านการ์ตูนแล้วเราจำการ์ตูนได้จำการ์ตูนเรื่องนี้เรื่องนั้นได้ทั้งเล่มเลย นั่นก็เพราะว่าการ์ตูนเป็นภาพไง มีตัวหนังสือกับภาพประกอบ แต่เราก็จะจำเป็นภาพว่าอ๋อ ภาพตอนนี้เขากำลังพูดแบบนี้เนื้อเรื่องเป็นแบบนี้เนี่ย อันนี้ก็คือเคล็ดลับนะที่จะทำให้เราเนี่ยจำได้นะคะ น้องๆก็ลองใช้ดูนะ ถ้าไม่รู้ว่า mind map คืออะไรนะคะ เราลอง search ใน Google เลย เขาจะมีวิธีการสอนอะให้จำแบบ mind map อะเวลาเราเรียนวิชานี้วิชาไหนที่ยากอะเราก็จะจำทุกอย่างจำสูตรอะเป็น mind map เราจะไม่จำสูตรเป็น 2 ยกกำลัง H2O อะไรพวกนั้นอะพี่ฝนก็จำไม่ได้ มันยากเกิน แล้วพี่ฝนเนี่ยก็อยากจะบอกพวกเรานะคะว่าถ้าเราเนี่ยจำไม่ได้ในตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเครียดนะคะ เราต้องฝึกทุกวันนะ เราเนี่ยไม่สามารถจำได้ในวันเดียวนะคะ ก็เหมือนกำแพงเมืองจีนนะ ที่ไม่สามารถสร้างได้ในวันเดียวนะคะ ถ้าเราฝึกทุกวันเราก็จะจำได้แล้วเราก็จะเก่งเองนะคะ
ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนฝนได้เลยนะ พี่ฝนฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูนะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน พี่ฝนฝนก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ